ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวดี ตั้งแต่ช่วงแรกที่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวดี ได้เข้ามาถวายงานในพระบรมมหาราชวัง ท่านได้มีโอกาสได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงงานทางด้านศิลปาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระราชทานคำแนะนำในการประพฤติปฏิบัติตัว และการอภิบาลพระองค์ที มาโดยตลอด ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านจะตอบแทนได้ คือการช่วยให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเพื่อช่วยแบ่งเบาพระราชภาระ ด้วยเหตุนี้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์จึงตั้งใจที่จะทำโครงการสายรักแห่งครอบครัวอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ โดยที่ทำทุกอย่างด้วยความจริงใจและไม่สนกับความเหน็ดเหนื่อย หรือธุรกันดาร ทำให้คนไทยรู้สึกประทับใจท่านเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันเมื่อท่านได้ร่วมงานที่เป็นทางการหรืองานพระราชพิธี ท่านก็จะทรงสิริโฉมโดดเด่นเป็นอย่างมาก ประกอบกับความที่ท่านไม่ถือตัว อ่อนน้อมถ่อมตน ยกมือไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่า รอยยิ้มอันแสนหวาน ส่งผลให้พวกเขารู้สึกรัก และชื่นชมท่านเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมาถึงช่วงต้นปี ก็เริ่มมีกระแสเรียกร้องหวังที่อยากจะให้ท่านกลับมาเป็นพระราชินีให้กับคนไทย เพราะท่านทั้งสมบูรณ์ พร้อมทั้งสิริโฉม และการปฏิบัติพระกรณียกิจและพระจริยวัตรอันงดงาม ที่ถอดแบบมาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอย่างไม่ผิดเพี้ยน ส่งผลให้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์จึงเป็นผู้ที่คนไทยเฝ้ารอคอย หวังที่อยากจะให้ท่านได้กลับคืนสู่พระอิสริยยศอีกครั้ง